มันสิกัดเด้อ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผมนะครับมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครับนี่ห้าโมงห้าโมงแลงครับมาเบิ่งถนนนี่บรรยากาศยามแลงครับอยู่ถนนบ้านเฮาสิเป็นจั่งใดแม่นหยังเนาะมีบับมีแบบมาไหนเนาะรถเหี่ยงเนี่ยโอ้ยเป็นมูลนิธิเพิ่นโอ้ครับวิวดีหลายบัดนี้บรรยากาศยามแลงอ้าวเกิดอุบัติเหตุอีหยังเนาะครับทางพุ่นโอ้แม่นหยังล่ะมีหยังกันเนาะบัดนี้
ฉันก็
ครับรถติดยาวเลย
ฉันก็รู้ตัว
คือเขาเฮ็ดทางให้รถชนกันคือเกิดอุบัติเหตุจังไดโอ้รถติดยาวเลยครับฝั่งขวามือแม่นหยังเนาะบัดนี้เกิดอุบัติเหตุหยังเนาะรถติดยาวแล้วครับพี่น้องคุณไปใส่มาใส่กันขับรถระมัดระวังด้วยครับการจราจรฝั่งขวามือติดได้เพิ่นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับมองไม่เห็นไปเดินทางต่อครับขี่รถไปนำกันมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเบรกเบรกเบรกถนนบ้านเฮาก็ดีกันก็ด้วยเนาะนะไปเบิ่งเขาเฮ็ดถนนหนทางพุ่นทางเงินก็ไปของเขาทางเงินไปใส่ครับนะไปใส่ของเขาครับไปเที่ยวเตี่ยฮะพ่อไปใส่ก็ไปน้ำเตี่ยฮะเตี่ยโอ้บ่เฮ็ดหน้ากีวีอยู่พุ่นบ่ปากบ่ติงเลยครับพี่น้องพาไปใส่ก็ไปน้ำเขาโอ้ย พาชมบรรยากาศยามแลงไปนำกัน ติดไฟแดงอยู่พี่น้อง ติดไฟแดงติดไฟแดงมาเบิ่งเฮ็ดถนนหนทางทางดุงทางด่วนทางมงมอเตอร์วงมอเตอร์เวย์งามหลายพุ่นตรงดิ่งเลยคนออกแบบก็ออกแบบดีคักครับรถเดินทางเพิ่นก็หลายอยู่ครับช่วงนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับฝนตกดุเดินทางไปไสมาไสก็ระมัดระวังด้วยครับค่อยขับค่อยๆไปกล้องอาจจะสั่นแหน่นึงเด้อครับคุ้มค่าบ่ล่ะฮะฮะคุ้มค่าบ่ล่ะครับเบิ่งถนนเขาเฮ็ดถนนใหม่โอ้งามงามเนาะครับฝีมือฝีมือขนาดเลยครับให้ภาพบรรยายเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งวิวเบิ่งถนนบ้านเฮาไปนำกันสวยงามปานใดก็เบิ่งไปนำกันพี่น้องอืมรถพุ่มพวง นี่เราปลูกอิหยังน้อยเนาะ เฮ็ดข้าวเนาะ เฮ็ดจั่งใด บ่มีน้ำมีท่าเฮ็ดเอา เอาแล้วเอาแล้วคนดำอะ โอ้ก็คักโพดเห็นว่าได้ มาพ่นมาใส่กันเว้ย ทางใดฝนตกเนี่ยเนาะ หาหน่อไม้หาเห็ดมาฝากเด้อหม้องใดฝนตกดีๆก็ได้ ขายทีมขายที่ก็เต็มเนาะ ช่วงนี้ ผู้ใดมีเงินก็ซื้อไว้ นะครับเดินทางกลับบ้านนำกัน ช่วงค่ำๆ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ ให้พี่น้องได้เบิ่ง อากาศยามแลงบรรยากาศยามแลงเนาะขับรถกลับบ้าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับนี่ การเดินทางนะครับกลับบ้านเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ จั่งใดก็ ขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องห่อข้าวใหญ่เด้อครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ได้มี เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงนี้นะครับผมสวัสดีครับ